สวัสดีครับ ผม SPINOSA นะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังน่าสนใจนะครับพระเอกหลักวันนี้อยู่ที่ศึกยูฟ่า ยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์วันนี้ครับ ผมจะโฟกัสไปที่รายการนี้เป็นการเจอกันระหว่างสลาเวีย ปรากทีมแห่งลีกเช็กเปิดบ้านพบกับเรนเจอร์นะครับทีมเยือนจากลีกสกอตแลนด์นะครับคู่นี้ถือว่าสูสีนะครับแม้สลาเวีย ปรากจะแสดงให้เห็นนะครับว่าช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังสุดนะครับในฟุตบอลยุโรปพวกเขาผลงานดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นทีมที่เล่นกันแบบเน้นทีมเวิร์คนะครับความฟิตดีแล้วก็รอบที่ผ่านมาเอาชนะเลสเตอร์มาได้นะครับแต่วันนี้ครับต้องบอกนะครับว่าไม่ง่ายนะครับเนื่องจากกำลังเจอกับบอลขาขึ้นและมั่นใจนะครับอย่างเรนเจอร์ที่เพิ่งคว้าแชมป์ลีกมาแล้วก็สภาพทีมของลูกทีมสตีเวนเจอร์ราร์ดค่อนข้างพร้อมนะครับผมมองครับว่าคู่นี้เป็นบอลที่สูสีนะครับสลาเวีย ปรากเนี่ยอาจได้ลูกเขี้ยวลูกเก่านะครับแต่ทางความสดแล้วก็ความฟิตเนี่ยของเรนเจอร์ไม่เป็นรองแล้วก็ที่สำคัญครับทางเจอร์ราร์ดเนี่ยกับลูกทีมเน้นมากนะครับกับฟุตบอลยุโรปนะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าถิ่นนะครับสลาเวีย ปรากเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ผมมองว่าคู่นี้เป็นบอลที่สูสีแล้วก็เกมแรกเนี่ยเชื่อว่ารูปเกมเนี่ยจะออกมาสูสีไม่หนีห่างกันมากโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอครับหรือแม้กระทั่งเรนเจอร์เนี่ยบุกมาชนะมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเชียร์สองหน้าของทางเรนเจอร์มองว่าวันนี้จะไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์บอลรองเชียร์ทางเรนเจอร์นะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ